ลุกขึ้นสู่ความงามทั่วแดนดิน บินบินบินปีกลายพลอยลั่นน้อยลิ้วลม แต้มโลกมนให้พ้นเศร้าระงม บินเหนือปักตมมากมายพลายพนา เราคือผีเสื้อน้อยมีวิญญาณนักสู้ คอยมารวมหมู่เพิ่มพลังชีวิตชีวา อดทนต่อสิ่งบีบคั้น อดกลั้นอุปสรรคนานา ด้านลมห่มฟ้า ค้นหาเส้นทางใฝ่ฝัน
โดยเฉพาะพลังชำแรกกิเลสนี่แหละ เป็นหลักก่อนเลย พร้อมทำไปพร้อมๆกันกับการทำการงานที่ดีงามการช่วยเหลือผู้อื่น นะ อันเนี้ย ก็จะเป็นโอ้โหทำให้เราเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น มันก็เกิดญาณปัญญาขึ้นมามากขึ้นว่าโอ้โหปฏิบัติศีลเกิดสิ่งดีๆอย่างนี้ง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 ี้แล้วก็เราก็เห็นข้อมูลต่างๆใช่ไหมเรามีญาณปัญญามันได้ข้อมูลมากขึ้นแล้วกุศลเรามากขึ้นดูดข้อมูลดีๆมาให้เราดูดข้อมูลที่เป็นจริงมาให้เรา ทำให้เรามีญาณปัญญาเห็นข้อมูลที่เป็นจริงแล้วก็ดูดดึงข้อมูลที่ดีที่เป็นจริงเข้ามาผลักดันข้อมูลที่ไม่จริงออกไป ผลักดันสิ่งเลวร้ายออกไปผลักดันข้อมูลที่ไม่จริงออกไปแล้วก็ได้ข้อมูลที่เป็นจริงมากขึ้นมากขึ้น เมื่อเรามีปัญญามากขึ้นมากขึ้นเราก็ยิ่งปฏิบัติศีลได้ดีขึ้นดีขึ้นซ้อนขึ้นไปอีก ศีลก็ยิ่งปฏิบัติเพื่อไม่เบียดเบียนไม่เดือดร้อนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นได้ดีขึ้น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 ไปอีก นะเมื่อปฏิบัติศีลได้ดีขึ้นก็จะเห็นผลเห็นอานิสงส์ของศีลเนี่ยที่ดีขึ้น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 ไปอีก ก็จะเห็นผลเห็นอานิสงส์ นะเห็นประโยชน์ของศีลที่ดีขึ้นเข้าไปอีกนะ ก็จะเห็นผลที่ดีขึ้น เมื่อเห็นผลที่ดีขึ้น แล้วก็ได้ข้อมูลที่มากขึ้นจะได้ข้อมูลที่ถูกตรงนี่มากขึ้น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 ว่าทำอะไรเป็นโทษทำอะไรเป็นประโยชน์ นะโอ้โหจะได้ข้อมูลที่ถูกตรงมากขึ้นเมื่อข้อมูลถูกตรงมากขึ้นเป็นไงเราก็ปฏิบัติศีลได้ตรงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ที่จะไม่สร้างโทษสร้างภัยให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น นะ แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นมันจะดีซ้อนขึ้นไปท่านจึงตรัสว่า ศีลอันปัญญาชำระให้บริสุทธิ์ ปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์ จะชำระกันและกันช่วยกันและกันให้บริสุทธิ์จากทุกข์บริสุทธิ์จากชั่วบริสุทธิ์จากความเดือดร้อน และให้ เต็มไปด้วยสุขแท้ๆกับดีแท้ๆนี่แหละ นี่เป็นความบริสุทธิ์ที่แท้จริง ท่านจึงตรัสว่าศีลมีในบุคคลใดปัญญาก็มีในบุคคลนั้นปัญญามีในบุคคลใดศีลก็มีในบุคคลนั้นปัญญาเป็นของบุคคลผู้มีศีลศีลเป็นของบุคคลผู้มีปัญญาและนักปราชญ์ย่อมกล่าวศีลกับปัญญาว่าเป็นยอดในโลกเหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าฉะนั้น ยอดเยี่ยมจริงๆ ท่านใดมีปัญหาใดๆในชีวิตนี้ลองเพิ่มศีลขึ้นไปเป็นลำดับลำดับกำจัดกิเลสไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องไปเป็นลำดับลำดับเลย เพิ่มศีลขึ้นไปเลยควบคุมเบื้องต้นกายวาจาก่อน ก็ได้นะแล้วทำไปแล้วอ่านใจไปด้วยควบคุมกายวาจาให้ถูกศีลตั้งแต่ศีล5เป็นศีล8นะศีล10จุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีล ควบคุมกายวาจาให้ถูกตรงตามนั้นเราก็จะอ่านไปจนถึงใจทีนี้ใจว่ามันมีกิเลสดิ้นไหมมันมีกิเลสดิ้นไหมถ้าเราควบคุมกายวาจานี่แหละมันจะทำให้เห็น ให้ควบคุมกายวาจาให้ถูกศีลแล้วก็จะเห็นกิเลสจะเห็นใจ ของกิเลสที่มันดิ้นมันไม่ได้ทำดั่งใจมันหมาย มันจะเห็นใจมันดิ้นมันอยากทำผิดศีล นะ โอ้โหไม่ได้ทำผิดศีลเป็นทุกข์นะ ทำผิดศีลสุขใจไม่ได้ทำผิดศีล อะไรนะ ทำผิดศีลเนี่ยมันจะสุขใจนะกิเลสเนี่ย ทำถูกศีลมันจะทุกข์ใจมันจะเห็นเลยนั่นแหละอาการอย่างนั้นอาการกิเลส เห็นปุ๊บมันหลอกเราอย่างนั้นน่ะเราก็จะได้ใช้ปัญญากำจัดมันว่าเฮ้ยทำแบบแกนะมันเป็นทุกข์ ทำถูกศีลนี่พ้นทุกข์ทำผิดศีลนี่เป็นทุกข์นะเราก็จะเห็น นะเห็นอาการอย่างนี้แล้วเมื่อเราคิดพูดทำตามกิเลสเราจะเห็นจริงๆเลยเห็นทุกข์จริงๆเลยนะมันจะเกิดทุกข์ตั้งแต่ทุกข์ใจทุกข์กายแล้วก็มีเรื่องร้ายต่างๆเข้ามา ถ้าพอเราทำถูกศีลกายวาจาถูกศีลไปจะถึงใจที่ถูกศีล เริ่มตั้งแต่กายวาจาก่อนเราจะเห็น ผล มันสุขใจ นะสุขกายเกิดเรื่องดีลดเรื่องร้ายอย่างนี้เป็นต้น เราจะเริ่มเห็น เราก็ปัญญาเราก็จะเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นยิ่งปัญญา เห็น วิปลาสสี่ของกิเลสเห็นไตรลักษณ์ของกิเลสความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวเราของเราความไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีของกิเลสพิจารณาไปจนมันสลายไปเราจะเห็นความน่าได้น่าเป็นน่ามีของการไม่มีกิเลส มันจะชัดเจนขึ้นไปเลยญาณปัญญาเราก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เห็นสภาพดีๆทั้งจิตใจร่างกายเหตุการณ์มากขึ้นก็ปฏิบัติศีลได้ดีขึ้น ปฏิบัติศีลได้ดีขึ้นก็ปฏิบัติ โอ้โหปัญญาก็ยิ่งดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเมื่อเราเพิ่มศีลละเอียดละเอียดละเอียดขึ้นไปนี่แหละนะไปเป็นลำดับลำดับนี่เราจะเห็นข้อมูลในการแก้ปัญหาแน่นอนปัญหาจิตวิญญาณนี่จะดีขึ้นดีขึ้นอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาใน จิตวิญญาณเท่านั้นนะถ้าปฏิบัติศีลได้ดีละเอียดขึ้นการแก้ปัญหาในด้านร่างกายก็จะเห็นรายละเอียดที่ดีขึ้นพิสูจน์ไปเลยเราจะเห็น นะต้นเหตุของปัญหา ต้นเหตุของการแก้ปัญหาได้ดีขึ้น หรือว่า ต้นเหตุของปัญหาแล้วก็วิธีแก้ปัญหา วิธีทำสมดุลที่ดีขึ้นดีขึ้น ด้านเหตุการณ์ก็เช่นเดียวกัน นะ ก็จะเห็นต้นเหตุของปัญหา เห็นวิธีการแก้ปัญหา ที่ละเอียดขึ้นดีขึ้นชัดขึ้นครบขึ้น อย่างนี้เป็นต้น นะจะมีช่องทางออกให้เรา เวลาเรามีทุกข์มีโทษมีภัยมีความเดือดร้อนจะมีช่องทางออกศีลนี่จะเจาะทางออกให้ นะจะเจาะทางออกให้เวลามีวิบากร้ายโหมกระหน่ำมาโอ้โหจะออกทางไหนจะไปทางไหน นะศีลนี่แหละจะ บอกทาง ปฏิบัติศีลเลยจะบอกทางออกออกทางนี้ออกทางนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะ ศีลนี่ผ่าทางตันของชีวิตได้ดีที่สุดเลย ผ่าทางตันของใจที่เป็นทุกข์ของกายที่เจ็บป่วยของเหตุการณ์ร้ายที่รุมเรา มีช่องทางออกให้เราหมดเลยนะผ่าทางตันออกให้เราได้ <coughs> นะ เอาตันเรามืดไม่มีทางไปนี่เราก็ผ่าทางตันให้ ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางศีลนี่แหละ ไปทางศีลนี่แหละ แล้วศีลก็จะให้ทางเพิ่มเติมขึ้นไป นะ นี่แหละปฏิบัติศีลให้ละเอียดขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเราก็จะเห็นภัยในโทษมีประมาณเล็กน้อยแม้ปฏิบัติผิดเล็กๆน้อยๆนี่ก็จะรีบบอกรีบเตือน แต่ถ้าโอ้ยคนที่ผิดศีล มากๆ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 เนี่ย จริงๆเขาก็ออกฤทธิ์อยู่นะแต่เขาก็ออกฤทธิ์แบบ เราจะไม่มีญาณปัญญารู้ว่ามันเป็นโทษเป็นภัย ไม่ใช่เขาไม่ออกฤทธิ์เขาก็เตือนเหมือนกันเตือนแต่จะไม่มีญาณปัญญารู้ เตือนแต่จะไม่มีญาณปัญญารู้เขาก็เตือนเตือนเตือนแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนกับไม่เตือน นะแต่แท้ที่จริงเขาก็บอกแต่เราไม่มีญาณปัญญารู้แล้วก็สะสมมากเข้ามากเข้ามากเข้าบางทีก็เหมือนไม่เตือนเลยไม่บอกเลยเอ้าจะทำอะไรก็ทำไปเหมือนไม่เตือนไม่บอกเลย นะซวยเลยแหละถ้าเมื่อเขาไม่เตือนไม่บอกนี่ซวยเลยเสร็จแล้วก็มาลืมทีเดียวหนักเลย ซัดหนักเลย จริงๆพระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่ว่าคนทำผิดศีลไปมากๆมากๆนี่จะสะสมไฟเหมือนกับ เถ้าที่ปกปิดถ่านไฟฉะนั้น จะปกปิดไว้จะไม่บอกเรานานก็จะบอกทีนึงเนี่ยยก กองไฟมาเป็นกองเลยกองเบิ่มเทิมเลยนะหนีก็ไม่พ้นทรมานหนักเลยอย่างเงี้ยเป็นต้น มันจะเป็นอย่างนั้นจะหนัก นะแต่ถ้าเราปฏิบัติศีลนี่ท่านจะไม่เอากองไฟกองใหญ่มาหรอกนะเอากองเล็กๆมาดิปอกเตือนเตือนเลยนะเนี่ย ผิดศีลผิดศีลนะเอาไฟมาเผาหน่อยนึงมาจี้หน่อยนึง เอาไฟเอาเข็มเอาอะไรจิ้มหน่อยนึง นะจิ้มไปหน่อยนึง ให้สะดุ้ง นะสะดุ้งผิดแล้วนะรีบแก้ซะนะเราจะมีญาณปัญญารู้ และพิสูจน์ได้พอเราปฏิบัติถูกศีลเนี่ยไฟนั้นก็จะหายไปเข็มนั้นก็จะหายไป สิ่งเลวร้ายนั้นก็จะหายไปถ้าผิดศีลอีกมาอีก ถ้าถูกศีลอีกหายไปอีกก็จะรู้เลยว่าโอ้ พอถูกศีลนี่แหละนะสิ่งเลวร้ายจึงหายไป พอผิดศีลนี่แหละสิ่งเลวร้ายจึงเข้ามาเราจะมีญาณปัญญาอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่มีศีลนะโอ้ยไม่มีญาณปัญญารู้หรอกท่านไม่บอกเราหรอกนั่นก็แย่เลยนะท่านไม่บอกเราเราก็ไปซัดเราทีเดียวหนักเลย นะพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น นะตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล คนโง่เขลายังเข้าใจว่ามีรสหวาน แต่บาปให้ผลเมื่อใดคนโง่เขลาย่อมประสบทุกข์เมื่อนั้น จะเป็นอย่างเงี้ยจะรู้สึกโอ้ทำผิดศีลหวาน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 พอเขาซัดดอกเดียวอยู่หมัดเลยนะอย่างนี้เป็นต้นไม่เข้าท่า นะไม่เข้าท่าเลย นะอย่างเงี้ย <coughs> นะ อ้าวนะตกลงถ้าเราปฏิบัติศีลได้ดีได้ละเอียดขึ้นจะเห็นภัยในโทษมีประมาณเล็กน้อยจะมีญาณเห็นเลย แม้แค่คิด ผิดศีลนิดเดียวเท่านั้นก็จะเห็นโทษเห็นภัยแล้วก็จะแก้ไข สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย นะก็จะศึกษาสิกขาบท บทที่ควรศึกษาก็ ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นศีลน้อยศีลขันน้อยศีลขันใหญ่ ศีลที่ตั้งเบื้องต้นเบื้องบาทเป็นที่ตั้งมาปฏิบัติตั้งแต่เบื้องต้นเบื้องบาทนี่ทุกก้าวย่างเลย นะความ สำรวม นะการควบคุมกายวาจาใจให้ถูกตรงกับศีลอย่าให้ออกนอกศีลความระวัง นะระวังอย่าให้ผิดศีลมันเสียหายถูกศีลนี่มันดี ปากทางเข้าประธานหัวหน้า แห่งความถึงพร้อมด้วยกุศลธรรมทั้งหลาย นี่แหละนี้เรียกว่าอธิศีลสิกขา นะจะเป็นประธานเป็นหัวหน้าเป็นพลังสูงสุดเลย แห่งความถึงพร้อมด้วยกุศลธรรมทั้งหลาย การประพฤติปฏิบัติดีงามทั้งหลาย ถูกต้องดีงามทั้งหลายไปจนถึงผล ที่ เป็นประโยชน์สูงสุดต่อชีวิต ผลที่ดีต่อชีวิตทุกมิติแหละกุศลธรรม เป็นการปฏิบัติถูกต้องถูกตรง นะทั้งหลายทั้งปวงนะสู่ความดีงามทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ได้รับผล ดีงามผลที่เป็นประโยชน์ ทั้งหลายทั้งปวงทั้งด้าน นะใจไร้ทุกข์กำลังใจกำลังปัญญาร่างกายที่แข็งแรงโรคที่ลดลงนะสิ่งดีที่เพิ่มขึ้นสิ่งร้ายที่ลดลงจริงๆแล้วศีลนั้นมีแต่ประโยชน์อย่างเดียวนะ มีแต่ประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้นมีทั้งใจไร้ทุกข์กำลังใจกำลังปัญญาร่างกายแข็งแรงเกิดสิ่งดีๆไม่มีร้ายเลย และยังสามารถที่จะไปผลักดันโรคเรื่องร้ายเก่าที่เราพลาดทำมาแล้ว นะในชาตินี้หรือชาติก่อนๆให้เบาบางไปได้ด้วย นี่แหละคือสุดยอดของศีล นะ เอาละตอนนี้วันนี้ 6:30 แล้วนะ 6:30 แล้วนะเรา นะเตรียมตัวนะฟังธรรมะจากนะพ่อครูสมณโพธิรักษ์กันต่อไปนะสำหรับรายการธรรมะพาพ้นทุกข์เช้านี้นะเอาไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันพบกันใหม่โอกาสต่อไปเจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน